สวัสดีครับผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการ Money Go Round กับผมวีระธีรภัทรพร้อมกับทีมงาน NOW26 วันนี้เป็นวันสิ้นเดือนแล้วก็เป็นวันเขาเรียกว่า ปรับโอนเปลี่ยนถ่ายอำนาจนะ คุณประยุทธ์จันทร์โอชาก็ไม่ได้เป็นผู้บัญชาการทหารบกละ คุณอุดมเดชศรีตบุตรก็มาเป็นผู้บัญชาการทหารบกแทนนะแต่ว่าท่านยังต้องเป็นนายกรัฐมนตรีว่ากันต่อไป พรุ่งนี้ จะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีที่เลื่อนมาจากวันนี้ จะเป็นการประชุมว่าด้วยเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่เรารอกันอยู่ แต่ว่าขณะนี้คงจะต้องประเมินสถานการณ์ความเป็นไปของเศรษฐกิจในช่วงที่2ผมจะชี้ให้เห็นว่าเศรษฐกิจไทยในช่วงนี้บัดนาวเนี่ยนะครับอ่อนระโหยโรยแรงมาก จะเป็นยังไงติดตามกันแต่ว่าตอนนี้เรามาอัปเดตกันก่อนเริ่มต้น จากข่าวที่ก็หลายคน ทราบกันอยู่แล้วนะครับเมื่อวานผมก็บอกแล้วว่าวันนี้จะมีการประชุม คณะกรรมการชุดที่เรียกว่านโยบาย บริหารนโยบายพลังงานก็สรุปเบ็ดเสร็จ ขึ้นราคามีผลตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะครับขึ้นราคา LPG ภาคขนส่ง กิโลละ62สตางค์ จาก21บาท38สตางค์ไปเป็น22บาทนะครับ ส่วน ดีเซลเพิ่มเงินกองทุนน้ำมันจากเดิมลิตรละบาท70เป็น2บาท10สตางค์แต่ว่าไม่เกี่ยวกับราคาหน้าสถานีบริการ อันนี้ก็จะมีผลทำให้กองทุนน้ำมันเนี่ยมีรายได้สุทธิมากขึ้นส่วนอีกตัวหนึ่งคือการปรับราคา NGV ขึ้น1บาทต่อกิโลจากปัจจุบัน10บาท50เป็น11บาท50แต่ว่ารถเมล์แล้วก็รถแท็กซี่ที่ใช้ NGV ก็ยังเติมได้ในราคาที่มีส่วนลดคือ8บาท50สตางค์ อันนี้ก็คือการปรับกระบวนการให้มันเรียบร้อยรถที่เติม NGV ปัจจุบันเนี่ยมีประมาณ 450,000 คันเป็นแท็กซี่ประมาณสัก 60,000 แล้วก็เป็นรถเมล์ประมาณสัก 10,000 20,000 คันที่เหลือเนี่ยเป็นรถบ้านหรือรถคนที่ไปเติมเป็นรถทั่วๆไปเนี่ยครับ ทางปตท.บอกว่าถ้าขึ้นราคาแบบนี้เขา จะขาดทุนลดลงนะลดลงประมาณปีละ 2,000 ล้านแต่ผลที่จะตามมาก็คือว่า จะทำให้เขาเนี่ยมีการขยายสถานีบริการเพิ่มขึ้น ผมเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดก็จะเห็นเหมือนกันว่าบางที่ต้องเข้าคิวรอแล้วมันไม่ทั่วทุกถนน ที่จริงไอ้ก๊าซไอ้ NGV เนี่ยมันจะต้องไปพร้อมกับท่อของเราเนี่ยมันผิดรูปแบบนิดนึงคือเราเอาจากท่อมาสถานีบริการไปใช้รถขนส่งมานี่ไม่ถูกที่จริงต้องเป็นท่อริมถนนแล้วก็ดูดกันตรงนั้นเลยแต่คราวนี้ของเรามันมาเติมในบ้านเติมในเมืองมันไม่ใช่แบบนี้หรือไม่ก็ต้องวางท่อเข้ามาในเมืองซึ่งอาจจะไม่คุ้ม แต่ว่าแน่นอนแล้วครับว่าการปรับครั้งนี้ก็เป็นเรื่องที่อยู่ในความคาดหมาย ส่วนอีกเรื่องหนึ่งผมคิดว่าทางคนที่อยู่ทางกรุงเทพตอนเหนือ แถวว่าเอาเป็นว่าตลาด ยิ่งเจริญแถว ลำลูกกาแถวคูคตแถวบางเขนแถวพหลโยธินอะไรพวกนี้ วันนี้ การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยรฟม.นะครับ เปิดให้เอกชนยื่นซองประมูล สำหรับโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเขียวเหนือ หมอชิดสะพานใหม่คูคตวงเงิน 29,225 ล้านบาทมีคนเอาแบบซองประมูลไป31รายแต่มายื่นจริงๆเนี่ย4รายซึ่งก็เป็น4รายที่มีศักยภาพทั้งนั้นมันมีทั้งหมด4สัญญาแต่ว่าบางคนก็ยื่นเต็ม4สัญญาบางคนก็แยกแต่ว่าแข่งกันเต็มที่ล่ะช.การช่าง อิตาเลียนไทย ซิโนไทยเอนจิเนียริ่งแล้วก็กลุ่มยูนิคเขาอาจจะไปจับเป็นจอยเวนเจอร์กับใครก็สุดแท้แต่ ทางรฟม.บอกขอเวลา1เดือน แล้วก็จะพิจารณาซองเทคนิคอีก1เดือนเพราะฉะนั้นมกราหรือกุมภาจะรู้ว่าใครได้ แล้วหลังจากนั้นก็จะเซ็นสัญญาก่อสร้างแล้วก็เดินหน้า4สัญญาที่ทำเนี่ยเป็นงานโยธาช่วงหมอชิดสะพานใหม่ 14,000 ล้าน สะพานใหม่คูคต 6,100 ล้าน ศูนย์ซ่อมบำรุงอาคารจอดรถ 3,700 ล้านแล้วก็ออกแบบจัดตั้ง งานระบบรางรถไฟ 2,600 ล้านก็ เป็นอันว่าเรื่องของรถไฟฟ้าสายสีเขียวเหนือก็จะครบละเขียวใต้แบริ่งสมุทรปราการกำลังทำอยู่เขียวกลางก็คือ BTS รถไฟฟ้ากรุงเทพมหานครเขียวเหนือหมอชิดไปจนถึง คูคต เต็มทั้งสายแล้ว นะรอ อีก3สายนะอย่าลืม สีส้ม มีนบุรี ศูนย์วัฒนธรรมสีชมพู ศูนย์ราชการนนทบุรีมีนบุรีสีเหลือง ลาดพร้าว มาสำโรงนะอันนี้ต้องติดตามกันนะครับส่วนอีกเรื่องวันนี้ก็เป็นเรื่องของงบประมาณรายจ่ายปี58นะครับก็ผ่านที่ประชุมของสภานิติบัญญัติแห่งชาติก็นำขึ้นกราบบังคมทูลวันนี้ก็ประกาศลงในราชกิจจานุเบกษาวงเงิน 2,575,000 ล้านบาท นะก็แยกเนี่ยเป็นงบกลางเป็นงบกระทรวงเนี่ยอันนี้เป็นหลักแสนล้านที่เป็นกระทรวงใหญ่ๆแล้วก็เนี่ยกระทรวงศึกษา500,000 ล้านกระทรวงสาธารณสุขอะไรพวกนี้ท่านก็ดูเอากันแล้วกันนะครับว่าเป็นประมาณนี้ส่วนระดับที่ย่อยลงมาเป็นระดับหมื่นล้านก็สำนักนายกกระทรวงเกษตรกระทรวงทรัพย์กระทรวงยุติธรรมกระทรวงแรงงานนะแล้วก็ ศาลเหมือนองค์การอิสระนี่ก็ระดับเนี้ยนะครับใช้เงินกันประมาณนี้แล้วก็มีการตั้งงบประมาณรายจ่ายเพื่อชดเชยเงินคงคลังที่เหลือก็เป็นกระทรวงเล็กๆนะฮะงบประมาณหลักเป็นพันล้านนะฮะก็พวกกระทรวงวัฒนธรรมหน่วยงานรัฐสภาสภากาชาดอะไรต่ออะไรพวกนี้นะคือส่วนที่เกี่ยวข้องกับงบประมาณรายจ่ายปี58ซึ่งจะต้องกระทุ้งกันนะครับอีกเรื่องนึงอันนี้ผมไม่ได้รู้รายละเอียดนะครับเขาบอกว่าจะมีการเปิดนะฮะ เส้นทางเดินเรือระบบตู้สินค้าหรือตู้คอนเทนเนอร์ที่ท่าเรือระนองที่จริงที่ระนองนี่มีท่าเรือน้ำลึกอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเป็นท่าเรือน้ำลึกที่ไม่ได้ใหญ่มากรับ เรือได้ประมาณ 12,000 ตันอันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่เราจะเชื่อมต่อไปทางอันดามันพม่าบังคลาเทศอินเดียอะไรต่อมีอะไรแต่ว่าไม่ใช่ใหญ่แบบแหลมฉบังนะเล็กกว่าเพียงแต่ว่าอันนี้เป็นจุดขนถ่ายที่จะช่วยลดระยะทางแล้วก็จะไปเชื่อมกับ จังหวัดเกาะสองของพม่านะนอกจากนี้เนี่ยต่อไปในอนาคตเนี่ยทางฝั่งทะเลอันดามันเนี่ยจะเรียกว่าจอแจละแล้วถ้าเกิดพม่าพัฒนาทวายอะไรต่ออะไรพวกนี้แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นนะเราก็ดำเนินการในลักษณะที่ร่วมมือกับทางพม่าเขานะเป็นลักษณะที่เรียกว่าเชื่อมต่อกันทางด้านการท่าเรือนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับคิดว่าเอาพอสมควรสำหรับอัปเดตเศรษฐกิจพอให้ติดตามสถานการณ์ได้แต่ช่วงหน้าเราจะคุยกันเป็นระบบนิดนึงว่า เศรษฐกิจไทยมันอ่อนระโหยโรยแรงในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยด้วยเหตุปัจจัยอะไรบ้างแล้วจะต้องทำยังไงต่อไปในอนาคตแต่ว่าตอนนี้พักสักครู่ครับ เข้าช่วงที่2ของ Money Go Round นะครับอย่างที่เรียนคุณผู้ชมไปก่อนหน้านี้ว่าเราจะจับตาดูความเป็นไปของเศรษฐกิจไทยซึ่งมันมีความประหลาดอย่างหนึ่ง คือหลังจากที่มีการทำรัฐประหารเดือนพฤษภาเนี่ยการคาดหมายประมาณการเนี่ยมันคึกคักมาก ทางคสช.เข้ามาก็ทะลวงนู่นทะลวงนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยมันก็มีแรงส่ง แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันเริ่มแผ่ว ความแผ่วมันเห็นชัดเจนในเดือนสิงหาคม คือเรื่องการจับจ่ายใช้สอยของเอกชนเรื่องการลงทุนเรื่องภาครัฐเรื่องการส่งออกเนี่ยมันมารุมมาตุ้มกันหลายๆอย่างเลย ขณะนี้สรุปได้อย่างนึงว่าการฟื้นตัวจากจุดต่ำสุดของเศรษฐกิจไทยในรอบนี้เนี่ย จะเป็นการฟื้นตัวอย่างช้าๆ เป็นรูปตัวยู ไม่ใช่การฟื้นตัวแบบรวดเร็วเป็นรูปตัววี ขณะนี้ประเมินสถานการณ์ด้วยตัวเลขจนถึงเดือนสิงหา สามารถจะพิจิตได้ขนาดนั้นแล้วล่าสุดทางแบงก์ชาติเมื่อวานก็มาคุยนะครับว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจำเป็นเนี่ย การขยายตัวเขาก็ประเมินว่าปีนี้ 1.5 ปีหน้า 4.5 4.8 ก็สุดแท้แต่ เรื่องส่งออกยังเป็นเรื่องที่หวังได้ยากนะลองไปดูตัวเลขที่ผมคิดว่าอาจจะช่วยให้เราเห็นภาพชัดขึ้นว่าทำไมผมถึงบอกว่าเศรษฐกิจไทยมันเป็นอาการที่เรียกว่าฟื้นตัวต่อเนื่อง แต่ว่ามันฟื้นตัวอย่างช้าๆในขณะที่การอุปโภคบริโภคภาคเอกชน ซึ่งเป็นตัวสำคัญมาก 60% ของ GDP เนี่ยมาจากการอุปโภคบริโภคดูสิครับว่า มันอ่อนตัวอย่างไงเห็นไหมครับเดือนออกัสทางขวามือนะครับเดือนสิงหาคม ติดลบ ก่อนหน้านี้เนี่ยบวกขึ้นมาอย่างช้าๆแม้ว่าครึ่งแรกของปีเนี่ยดัชนีการอุปโภคบริโภคภาคของเอกชนเนี่ยจะเสมอตัวเนี่ยแต่ว่ามันมีแนวโน้มในเดือนตุลาเดือนกรกฎาคมนี้เพิ่มขึ้นพอออกัสนี่ ลดลง ก็ดูจากยอดขายนู่นยอดขายนี่ประกอบกัน นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งสินค้าในหมวดที่เป็นพวกไออาหารเครื่องดื่มอะไรพวกนี้เนี่ย น้อยนะคนซื้อจับจ่ายใช้สอยลดลง นะซึ่งเราหวังว่าในครึ่งหลังของปีในช่วงไตรมาสสุดท้ายเนี่ยจะฟื้นตัวถัดจากนั้นลองไปดูสิครับว่าในกลุ่มอื่นเป็นยังไงนะ ผมคิดว่าแรงกระตุ้นอีกแรงหนึ่งก็คือการจับจ่ายภาครัฐ ที่ผ่านมาเนี่ยทะลุทะลวงได้ดีพอสมควรแต่พอสิงหาแล้วมันแผ่ว นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไตรมาสแรกของงบประมาณรายจ่ายปี58เนี่ย จะต้องทะลุทะลวงมาก นะการลงทุนภาครัฐเนี่ยมันไม่ค่อยจะเป็นไปตามที่มันควรจะเป็นมันเกิดอาการแผ่ว แผ่วแผ่วถ้าเรารู้เราก็ปรับนะ เราดูอีกตัวหนึ่งนะ ในแง่ของไอ้ตัวนี้มันแผ่วเนี่ยดูอีกตัวหนึ่งไอ้ส่งออกเนี่ยส่งออกนี่เป็นเรื่องที่ผมปวดหัวมาก คือมันลดลงในทุกกลุ่ม นะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มยานยนต์ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มทางด้าน ราคาทางด้านสินค้าเกษตรอะไรต่ออะไรเนี่ยตลาดลดลงด้วย แล้วที่สำคัญคือมันมีสินค้ารายการหนึ่งสำหรับการส่งออกคือหมวดอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย อันนี้เป็นปัญหา คือตลาดโลกเขาขึ้น แต่เราไม่ไปด้วยเหตุผลก็คือว่าของเราเนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีที่มันล้าสมัย ความต้องการของตลาดไม่มีแม้ว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ พวกอิเล็กทรอนิกส์จะอยู่ในวงจรขาขึ้นแต่ของเราเนี่ยขยายตัวน้อยกว่าคู่แข่งเพราะว่าเราฟื้นตัวช้ากว่าแล้วก็ความต้องการสินค้าในส่วนที่เราเป็นคนผลิตเนี่ยมันไม่ฟื้นตัวตามนะอย่างเราไม่ค่อยเกี่ยวข้อง iPhone อะไรเราไม่ค่อยได้ยุ่งกับเขานะเราก็จะเป็นในพวกของเต๊อะๆนะของรุ่นก่อนเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย พอเวลาเขาฟื้นตัวแล้วคือเทคโนโลยีของเราเนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่ล่าไปแล้วช้าไป step หนึ่งแล้วที่จริงๆผมเคยคุยให้ฟังในรายการไปแล้วว่าจุดแข็งของเราเมื่อก่อนตอนนี้มันกลายเป็นจุดอ่อนของเราไปแล้วถ้าเราไม่ปรับตัวในอนาคตเนี่ยก็จะเป็นปัญหาที่จะต้องบริหารจัดการกันให้ดีกันแล้วกันนะครับมันก็เนื่องกันนะในเมื่อการส่งออกไม่ดี นะการอุปโภคบริโภคมันไม่ขยับ ในแง่การลงทุนมันก็ต้องกึก นะเพราะว่าใช้กำลังการผลิตไม่เต็มที่ได้60เนี่ยเราก็ไม่เพิ่มเนี่ยงั้นดูสิครับ อัตราดัชนีการลงทุนภาคเอกชนนะดูตัวที่เป็นข้างบนนะฮะที่เป็นตารางนะครับติดลบนะ ติดลบน้อยลงแต่มันก็ไม่น่าติดลบนี่ติดลบ 5.6% สำหรับเดือน August เทียบ August ปีนี้สิงหากับปีที่แล้วแล้วก็เทียบเดือนต่อเดือนจะเห็นว่ามันยังติดลบอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็สะท้อนอยู่เหมือนกันว่าการลงทุนภาคเอกชนเราขยับช้า การจับจ่ายใช้สอยภาครัฐยังนิ่งอยู่ยังไม่กระตือรือร้นส่งออกไม่ดีดูอีกตัวหนึ่งนะ ที่จริงไอ้ตัวนี้เรื่องการก่อสร้างภาคก่อสร้างนี้ก็น่าจะเป็นภาคที่เรียกว่าไปได้แต่เนื่องจากว่ากำลังซื้อนี่มันหมด คนเรียกว่าโบมหนี้นั้นจะไปซื้ออสังหาริมทรัพย์เป็นการ เรียกว่าเป็นภาระผูกพันระยะยาวในการที่จะต้องชำระเงินเนี่ยรถยนต์นี่5ปี7ปีแต่บ้านมัน30ปี20ปีนั้นถ้าเกิดเราไปคอมมิตว่าเราจะซื้ออะไรปั๊บเนี่ยมันต่อเนื่องที่ผ่านมามันอาจจะไปจ่ายเงินกันผิดประเภทอะไรก็ไม่ทราบมันก็มีผลงั้นการลงทุนของภาคคือการภาคอสังหาริมทรัพย์ของเอกชนเนี่ยฟื้นตัวช้าเราก็หวังว่าในภาคก่อสร้างของรัฐบาลเนี่ยมันจะมีการฟื้นตัวเร็วถ้ามีการประมูลเร็วจัดซื้อจัดจ้างเร็วมันก็จะคืบหน้าได้นะครับอย่างรถไฟฟ้าสายสีเขียวเหนือที่ผมบอกเนี่ยก็ประมูลได้แล้วก็ได้คนมาก็ต้องลงทุนกันเนี่ยมันก็จะเกิดแรงต่อเนื่องยอดขายปูนยอดขายเหล็กยอดขายอะไรที่มันเป็นชิ้นส่วนประกอบมันก็ไปได้นะเราไม่ต้องพูดถึงเรื่องเรามีปัญหาเรื่องขาดแคลนแรงงานนะนั่นเป็นปัญหาอีกแบบหนึ่ง นอกจากนี้ก็มีอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัวที่เรายังทำได้ไม่ดี เรื่องท่องเที่ยว ที่จริงเมื่อวานเนี่ยผมก็คุยให้ฟังไปแล้วว่า ดูเดือน August นะครับยอดนักท่องเที่ยวติดลบ 11.9 ที่จริงตั้งแต่ต้นปีมาตั้งแต่ เราติดลบตลอด ดูเนี่ยแดงเถื่อนอยู่ข้างล่างนะครับ ติดลบตลอดแต่ว่าติดลบในอัตราที่น้อยลงน้อยลงแต่พอเดือนสิงหาเนี่ยมันติดลบไม่น้อยลงนะครับผมว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่เพียงแต่ว่าถ้าเทียบเดือนต่อเดือนเนี่ยดีขึ้นบ้างเล็กน้อยเราก็หวังว่าโมเมนตัมเนี้ยมันจะเดินหน้าต่อไปได้นะครับไอ้นี่คือสิ่งที่เป็นภาพจริงของความอ่อนระโหยโรยแรงของเศรษฐกิจไทยเมื่อตกมาถึงเดือนสิงหาคมเพราะฉะนั้น ตอนนี้เราอยู่ในเดือนกันยายนแต่ตัวเลขเดือนสิงหาคมเนี่ยมันบอกอยู่เหมือนกันนั้นผมเชื่อว่าเดือนกันยายนเนี่ยยังไม่ดีขึ้น สิ่งที่เราหวังได้คือเดือนตุลาคมพฤศจิกายนธันวาคมเนี่ยอันนี้ต้องเร่งตัว นั้นผมก็หวังว่านโยบายของรัฐบาล มาตรการจะกระตุ้นเศรษฐกิจที่มันจะออกมาในวันพรุ่งนี้เนี่ยอย่างน้อยๆจะช่วยให้ไอการเต้นของชีพจรเศรษฐกิจที่มันโหยมากนะครับมันอ่อนแรงมากเนี่ยมันมีการปั๊มเข้ามาหน่อย ที่จริงยังมีตัวเลขอีกชุดหนึ่งที่ผมอยากจะให้ดูด้วย คือเราดูเฉพาะส่งออกนำเข้าเนี่ย ถ้าจะดูให้ชัดๆเนี่ยต้องไปดูในภาคการผลิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งโฟกัสไปที่ภาคอุตสาหกรรมเลย ช่วงหน้าผมจะมาคุยต่อสะท้อนผ่านการผลิตในภาคอุตสาหกรรมซึ่งมันไม่ค่อยดีเหมือนกันแต่ทั้งหลายทั้งปวงนี้เป็นลักษณะชั่วคราวเราจะผ่านมันไปได้แต่จะผ่านแบบไหนยังไงช่วงหน้าติดตามกันแต่ว่าตอนนี้พักสักครู่ครับ เข้าช่วงสุดท้ายของ Money Go Round มาดูกันต่อนะครับการอธิบายความอ่อนระโหยโรยแรงของเศรษฐกิจไทยเนี่ยมันต้องดูจากหลายมิติที่จริงช่วงนี้เราติดตามตัวเลขต่อเนื่อง เรื่องการส่งออกของกระทรวงพาณิชย์เรื่องภาวะเศรษฐกิจการคลังของสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลัง เศรษฐกิจการเงินของทางธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นรายเดือน อันนี้อีกตัวหนึ่ง ของสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมเป็นดัชนีผลผลิตอุตสาหกรรม ล่าสุดเดือนสิงหาคม ลดหดตัวร้อยละ 2.7 เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว คือผลิตในปีนี้ทั้งหมดที่เขาไปทำเป็นดัชนีมาเนี่ยลดลง 2.7% เมื่อเทียบกับสิงหาคมปีที่แล้ว แต่ก็ถือว่าหดตัวน้อยลงกว่าร้อยละ 5.3 ในเดือนกรกฎาคม ที่มันลดลงเนี่ยมันมีหลายปัจจัย อุตสาหกรรมรถยนต์นี่หดตัวร้อยละ 27 อุตสาหกรรมไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์หดตัว เทียบกับเดือนสิงหาปีนี้ เพิ่มขึ้นแต่ว่าหดตัวในส่วนที่เกี่ยวข้องกับทางด้านไฟฟ้านี่หดตัวร้อยละ 5.8 อุตสาหกรรมเหล็กและเหล็กกล้า แม้ว่าจะมีความต้องการเพิ่มแต่หดตัวร้อยละ 24นะไอ้ตัวนี้เป็นตัวชี้เหมือนกันนะครับพวกอุตสาหกรรมอาหารนี่ก็ หดตัวร้อยละ 4.1 อุตสาหกรรมสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่มก็ลดลงด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าดัชนีผลผลิตอุตสาหกรรมซึ่งล่าสุดอยู่ที่ 169.20 จุดเนี่ยนะครับมันก็ยังเป็นอัตราที่เทียบแล้วกับก่อนหน้านี้เนี่ย มันไม่ค่อยดี มันจะเป็นด้วยเหตุส่งออกไม่ดีการอุปโภคบริโภคในประเทศไม่กระเตื้องการลงทุนไม่ขยับ นะครับภาระหนี้ของคนเพิ่มขึ้น ลักษณะของเศรษฐกิจขณะนี้เนี่ยต้องบอกว่าถ้ามันฟื้นตัวเนี่ยมันก็เป็นการฟื้นตัวอย่างช้าๆเป็น U shape ไม่ใช่ V shape ก่อนหน้านี้เราหวังว่าจะเป็น V shape แต่ขณะนี้ค่อนข้างจะ consensus แล้วว่าดูจากตัวเลขหลายๆตัวประกอบกันแล้วน่าจะฟื้นตัวอย่างช้าๆไอ้การฟื้นตัวอย่างช้าๆเนี่ยมันก็ต้องกินเวลา เพราะฉะนั้นความจำเป็นของรัฐบาลที่จะต้องใช้นโยบายลักษณะกระตุ้นเศรษฐกิจฉีดสเตียรอยด์แล้วก็ใช้เม็ดเงินก้อนหนึ่งเล็งเป้งไปที่จุดที่เรียกว่าสำคัญสำคัญเนี่ยอันนี้เป็นภาระหน้าที่พรุ่งนี้ทางคณะรัฐมนตรีจะพิจารณามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งเป็นการระดมสมองจากหน่วยงานหลายหน่วยงาน ภายใต้การนำของท่านรองนายกรัฐมนตรีเศรษฐกิจหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลเนี่ยมีกระทรวงการคลังมีกระทรวงคมนาคมอุตสาหกรรมทุกคนเนี่ยผนึกกำลังดูว่าจะทำอย่างไงจะดึงเงินจากตรงไหนมาจัดสรรทำอะไรยังไงได้ ส่วนตลาดหุ้นเนี่ย ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าเมื่อวานเนี่ยเราตั้งข้อสังเกตว่าเฮ้ย มันเป็นการส่งสัญญาณปรับฐานไหม นี่ไม่แน่ใจผมว่าอาจจะเป็น false signal นะ อาจจะเป็นสัญญาณหลอกว่าจะปรับฐานเพราะวันนี้เนี่ยดัชนีราคาหุ้นตลาดหลักทรัพย์เนี่ยที่จริงทำท่าว่าจะบวกก็ได้ซ้ำไป นะแต่ในท้ายที่สุดตอนปิดตลาดถ้าดูดัชนีนะ มันเหมือนกับว่าระหว่างทางมันชั่งใจกันน่ะมันจะลงต่อเยอะๆได้ไหมปรากฏว่ามันมีการดึงดัชนี บางคนบอกเป็นการทำ window dressing ไตรมาสที่3แต่ผมคิดว่าไม่น่าใช่ดูดัชนีราคาหุ้นตลาดหลักทรัพย์วันนี้เนี่ย ลดลง 0.12 จุด มูลค่าการซื้อขายแบบนี้ลงได้ไม่เยอะหรอกคือถ้าเกิดหุ้นจะลงปรับฐานต่อเนี่ยมันต้อง 70,000 80,000 ล้านทุบขายลงไปนะแต่นี่มันลงไปนิดนึงแล้วที่สำคัญคือหุ้นที่ซื้อขายเนี่ยมันมีการเอาบางตัวเนี่ยมาดึงดัชนีนะเดี๋ยวผมไปดูหุ้นที่ซื้อขายมากๆอีกทีแต่ดูรายกลุ่มของนักลงทุนเนี่ยจะเห็นชัดเลยว่ามันเป็นความพยายามจะประคองนะนักลงทุนต่างประเทศก็ขายสุทธิก็ไม่เยอะหรอกคนอื่นก็กระจายซื้อกันไปขายสุทธิ425 ล้านแต่นักลงทุนคนอื่นก็กลับมาซื้อกันนิดๆหน่อยๆดูหุ้น5อันดับแรกนี่ชัดเลย เนี่ยตัวแรกเลยนะฮะปตท.อาจจะเห็นว่าปตท.ขึ้น NGV ได้ขาดทุนน้อยลงเลยเป็นแรงสบแต่เนี่ยดึงดัชนีเพิ่มมา7 บาทเพราะคำนวณของปตท.มีน้ำหนักเยอะ360พวกทรูพวกอะไรนี่ก็ปรับตัวลดลงมานะครับก็คิดว่า ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับตลาดหุ้นในระยะปานกลางเนี่ยผมยังคิดว่าขึ้นยากนะครับด้วยตัวเลขทางเศรษฐกิจอย่างที่เราเห็นอยู่การแผ่วลงของเศรษฐกิจไทย เป็นสิ่งที่จะต้องระมัดระวังในการลงทุนเป็นอย่างยิ่งผมยังมองว่าทางลงเนี่ยเป็นไปได้มากกว่าทางขึ้น แล้วการปรับฐานที่แท้จริงยังไม่เกิดนะครับถ้ามูลค่าการซื้อขายยัง 40,000 50,000 ล้านเนี่ยไม่ใช่ถ้าปรับฐานจริงต้องระดับ 65,000 ถึง 70,000 ล้านเนี่ยทั้งขึ้นและลงเนี่ยแต่ขณะนี้มูลค่าการซื้อขายเนี่ยมันไม่สะท้อนการปรับฐานมันไม่สะท้อนสถานะที่แท้จริงว่ามันจะเป็นลักษณะที่เรียกว่าขึ้นหลุดหรือลงหลุดนะเพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามมันต่อไปวันนี้ Money Go Round ผมกับทีมงานนาว26คงต้องลาคุณผู้ชมไปด้วยเวลาเท่านี้สำหรับคืนนี้พรุ่งนี้กลับมาพบกันเวลาเดิมวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ